สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง TOMMI VLOG ทุกคน วันนี้เราจะเดินทางไปที่บ้านอิต่องปิล็อกอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้ถึงปั๊มก่อนถึงอำเภอไทรโยค เราออกจากบ้านมาตอนเวลาบ่าย 3 โมง เวลาเกือบ2 ทุ่มนะครับ มอเตอร์ไซค์คันเดียว ใกล้ถึงอำเภอทองผาภูมิแล้วนะครับ ทางกันต่อครับ ดูจาก GPS แล้วเราจะถึงตัวอำเภอทองผาภูมิประมาณ3 ทุ่ม เราต้องแวะหาที่พักก่อนเพื่อนอน1 คืน แล้วพรุ่งนี้เช้า เราค่อยขึ้นบ้านอิต่องปิล็อก ถามชาวบ้านแล้วเขาบอกว่าถ้าเดินทางกลางคืนจะอันตรายมาก ตอนนี้เป็นเวลา7 โมงเช้า เราออกมาจากที่พักเพื่อจะขึ้นบ้านอีต่อง ตรงจุดนี้น่าจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควน้อย บรรยากาศข้างหน้าสวยงามมาก มีหมอกฟุ้งๆ ถ้าฝนตกหมอกน่าจะเยอะกว่านี้ ถ้ามาก็ถ่ายคลิปตรงจุดนี้จะสวยงาม ด้านหน้าเราที่เห็นก็จะเป็นวงเวียน ถ้าเลี้ยวขวาจะไปตลาดทองผาภูมิ ถ้าตรงไปก็จะไปบ้านอีต่อง ต้องไปผ่านตัวเขื่อนวชิราลงกรณ์ เราขี่ชมบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยๆ อากาศเย็นสบาย ชาวบ้านบอกว่าทางไปบ้านอีต่องฝนชอบตกตลอดทาง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝนจะตกหรือเปล่า เราก็ขี่มาถึงหน้าเขื่อนเขาแหลม หรือว่าเขื่อนวชิราลงกรณ์ ก็จะเห็นป้ายที่เขียนว่าบ้านปิล็อกที่เป็นแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปถ่ายคลิปกัน จากจุดนี้ถ้าดูตามป้ายจะมีบอกว่าระยะทางไปบ้านอีต่องอีกประมาณ 60 กว่ากิโล เวลาในการเดินทางก็น่าจะประมาณชั่วโมงกว่าถึงชั่วโมงครึ่ง เพราะว่าทางค่อนข้างแคบและชัน มีโค้งประมาณ 399 โค้ง ถ้าเจอฝนตกหนักก็จะเดินทางนานขึ้นไปอีก ต้องขี่ด้วยความระมัดระวังครับ เราขี่มาเรื่อยๆพอมาเจอแยกนี้เราต้องเลี้ยวซ้าย เพื่อที่จะไปบ้านอีต่อง ถ้าเลี้ยวขวาจะไปบ้านไร่ แต่เราเลี้ยวซ้าย จะเห็นว่าข้างหน้าเริ่มมีเมฆครึ้ม เราคงจะไม่รอดจากฝนแน่นอน น่าจะต้องเปียก เราไม่ได้เตรียมเสื้อกันฝนมาด้วย จากจุดนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านปิล็อกแล้วอีกประมาณ 34 กิโลเมตร ขี่เข้ามาเรื่อยๆทางก็จะเริ่มแคบลง แต่ตอนนี้ทางเขาทำใหม่แล้วก็ค่อนข้างดีแล้วครับ ระหว่างทางเนี่ยจะเจอตัวบุ้งห้อยใยเยอะมาก ต้องคอยหลบอ่ะ บางทีโดนตัวเราด้วยนะ แบบว่าเราขี่ไปแล้วชนตัวบุ้งอ่ะ แล้วเกาะตามเสื้อเราเต็มเลย เพื่อนๆมาก็ต้องคอยหลบคอยระวังนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะคันได้เลย จากจุดนี้ก็น่าจะใกล้ถึงแล้วครับ แวะถ่ายรูปสักหน่อยครับ ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ตอนนี้เราขี่มาเรื่อยฝนก็เริ่มลงเม็ดใหญ่ขึ้น เริ่มตกหนัก หมอกก็จะฟุ้งๆข้างทางแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆมาก็เตรียมเสื้อกันฝนมาด้วยครับ เพราะว่าผมไม่ได้เตรียมมา แล้วก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวัง ว่าฝนตกอาจจะทำให้ลื่นได้ ตอนนี้เราจอดแวะตรงจุดชมวิวก่อนถึงหมู่บ้านอีต่อง เพราะว่าข้างหน้าฝนน่าจะตกหนักมาก ดูจากฟ้าครึ้มแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมวิวกันสักหน่อยครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีห้องน้ำ
ชมวิวนะครับ จุดชมวิวก่อนขึ้นถึงปิล็อกนะครับ เราก็มาดูกันหน่อยสิว่าโหหมอกฟุ้งๆเลยนะครับเดี๋ยวโอ้หมอกฟุ้ง
เราออกจากจุดชมวิวเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้ฝนลงเม็ดเยอะมาก ตัวผมชุ่มฉ่ำฝนไปทั้งตัวแล้วครับ ไม่ได้เตรียมเสื้อกันฝนมา ถ้าเพื่อนๆขึ้นมาก็แนะนำให้เตรียมชุดกันฝนมาด้วยนะครับ ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา ตอนนี้เราก็ถึงบ้านอีต่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ฝนก็กระหน่ำตกชุ่มฉ่ำตลอดทาง หมอกก็จะฟุ้งตามหมู่บ้านสวยงามมากครับ น้ำก็ไหลลงมาจากเขานะครับ ฝนตกเป็นแบบนี้ปกตินะครับ ชาวบ้านบอกว่าไม่เคยเห็นแสงแดดเลยนะครับ กลางวัน ฝนตกทั้งวันนะครับ เดี๋ยวเราจะขี่รถชมหมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำมีโฮมสเตย์ติดริมน้ำ ถ้าเพื่อนๆสนใจโฮมสเตย์ก็ลองติดต่อได้ครับ เยอะแยะเลย จุดนี้ก็จะเป็นที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะครับ ก็จะมีให้เขียนป้ายชื่อเขียนอะไรลงไปครับตรงนี้ ตอนนี้ฝนก็ตกตลอดครับไม่หยุดเลย จุดนี้ก็จะมีรถของชาวบ้านที่ขึ้นไปเนินช้างศึกด้วยครับ ให้นักท่องเที่ยวใช้บริการ คนละประมาณ 50-60 บาทครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เขาเรียกว่าเหมืองปิล็อกนะครับ จะมีบ่อปลาคาร์ฟนะครับ
ทำคลิปที่มันวิ่งดีนะ
ตรงนี้ นี่นะครับ
เผือกนี่มา
เราก็พามาดูบ่อปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟเผือกหายากนะ
นะคะเพื่อ
แพงนะ มันมีตั้งหลายตัววะ
จากจุดนี้เดี๋ยวเราจะไปเนินช้างศึกกันต่อครับ
จอดตรงไหนได้ไหมจอน
จอดข้างบนนะครับพี่ ผมไม่เคยมาพี่
บ่าวมีที่กัน
พี่ขึ้นมากี่รอบแล้วครับเนี่ย
กันเนี่ยขึ้นเนี่ย
เราก็นั่งรถยนต์ขึ้นมากับเพื่อนนะครับ ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะครับ ถ้าคนไหนไม่ขับรถไม่ชำนาญก็แนะนำให้นั่งรถชาวบ้านนะครับ เนินช้างศึกหมอกก็จะฟุ้งเลยครับ เพราะว่าฝนตกตลอด มองไม่เห็นอะไรเลยครับ ถ้าฝนไม่ตกน่าจะเห็นฝั่งพม่าครับ เนินช้างศึก
มองไม่เห็นอะไรเลย
มองไม่เห็นอะไรเลยครับ เห็นแต่หมอก เดี๋ยวเราจะลงไปกันน้ำตกจ๊อกกระดิ่นครับ ระหว่างทางก็แวะทานเค้กร้านชาวเมืองครับ เราก็เดินทางกันต่อครับ เพื่อนก็ขับรถยนต์ไปแล้วครับ เราขับมอเตอร์ไซค์ตามไป ถึงแล้วน้ำตกจ๊อกกระดิ่น ขี่ลงไปอีกประมาณ 2.8 กิโลเมตรครับ ทางค่อนข้างชันครับ เราขี่มาถึงตรงจุดทำการของอุทยานแล้วครับ เพื่อนได้ชำระเงินค่าเข้าไปให้แล้วครับ ไม่ทราบว่ากี่บาทเหมือนกันครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีห้องน้ำไว้บริการครับ เยอะเลย
กินมา
เราก็เดินเข้ามาจากตรงจุดทำการครับ ไม่ไกลมากครับ
ไป
เนี่ยเล่นน้ำไหม เฮ้ย ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ถึงแล้วครับน้ำตกจ๊อบกระดิ่งน้ำจะใสๆแบบนี้เลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อฝากกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยครับ